สวัสดีจ้า วันนี้จะมาแต่งหน้า จะไปแต่ง จะมาแต่งหน้า ไปกินอาหารเย็นจ้า วันนี้เย็นนี้ เย็นนี้สามีนัดไปกินอาหารเย็นจ้า ไปกินอาหารฝรั่งจ้า ก็เลยมาแต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาจะไปถ่ายรูปจ้า ทาอันนี้เข้าไปก่อนนะคะ โทนิก ไม่ใช่โทนิก โทนเนอร์ เรียกผิด โทนเนอร์ โทนเนอร์จ้า วันหนึ่งก็แต่งหน้าบ่อยเหลือเกินนะ แต่งหน้าทำคลิป แต่งแล้วก็ลบ แต่งแล้วก็ลบนะ แต่งแล้วก็ลบ แต่งแล้วก็ลบ แต่งหนึ่งวันไม่รู้กี่รอบ แต่งหน้า 我每一日誒化幾次妝㗎，我每一日化幾次妝㗎。化完呢就落妝，落完妝呢一陣就要化妝。我化唔同妝㗎。ก็จะแต่งหน้าไม่เหมือนกันนะคะ ก็เลยออกมาแบบ มันหลายอย่างกันในการแต่งหน้ามันแต่งแบบหลายแบบไง แต่งแบบหลายแบบแล้วก็เลย แต่งแล้วก็ลบ แต่งแล้วก็ลบ ทาครีมกันแดดเข้าไปก่อน ตะกี้ทาครีม ครีมทาหน้าไปแล้ว ทาหลายอย่างกันนะนี่ทาน้อยแล้วนะ ปกติแล้วมันจะมีอีกมีหลายอย่างนะที่ว่าทานะ ทีนี้ก็ขี้เกียจจะทาเยอะ ทาน้อยหน่อย ทารองพื้นก่อน แต่งหน้าแบบง่ายๆจ้ะ แต่งหน้าแบบง่ายๆนะคะ มาแล้วทีนี้ ทาแป้งฝุ่นแล้วทีนี้ 一日化幾次妝啊？今晚去食飯啦，今晚化妝啊，要影相啊，ก็จะไปถ่ายรูปนะคะ 化妝扮靚去食飯。เครื่องแต่งตัวเครื่องแต่งเครื่องสำอางนี่ก็ธรรมดานะคะไม่มีอะไรพิเศษ เป็นอะไรแบบธรรมดามาก หน้าก็จะขาวเลยนะคะ ก็มีนหูปะเลย หน้าก็จะขาวเลยนะคะ ขาววอกเลยนะคะ โอเค แต่งหน้าวันนี้จะใส่ชุดสวยๆหน่อยนะคะ วันนี้ ก็อยากจะเจอแรงตาปานเจ๋งแรงที่แกก็อยากจะ เจ๋งเขาจีเขาย้ำก็ยังยังว่าหญิงเสียง อยู่หญิงหญิงเสียงวันนี้จะไปถ่ายรูปด้วยก็เลยต้องแต่งตัวสวยๆหน่อยนะคะ วันนี้จะแต่งสีอะไรดี วันนี้อยากอยากจะแต่งเป็นสีส้ม อยากจะแต่งเป็นสีส้ม สีส้มแล้วกัน เอาสีส้มแบบจัดๆหน่อยนะคะ ถ่ายรูปแล้วจะได้ขึ้นจ้ะ วันนี้จะแต่งโทนสีส้มนะคะ วันนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะใส่สีน้ำตาล สีน้ำตาลอยู่ไหนเนาะ สีน้ำตาล ก็จะทาสีน้ำตาล ชาที่ช้างเสร็จก็จะชาที่เอ่อ เฟส จะถ่ายรูปจ้ะก็เลยแต่งหน้าจัดๆนะคะ มันจะได้ กลางคืนเนี่ยเราเราต้องแต่งหน้าแบบจัดๆหน่อยนะคะ เพราะว่า เวลาเราถ่ายรูปเนี่ย มันมีแสงมันจะได้แจ่ม มันจะได้แจ่ม มันจะได้แลดูสวยจ้า เดี๋ยวขอทาคิ้วก่อนนะคะ ทาคิ้วอยู่ไหนเนาะ โอเคแล้วไหมคะ ที่แรกว่าจะทาสีน้ำตาลก็เลยสีดำดีกว่า มันจะได้แจ่มแจ่มมันจะได้ชัดๆนะคะ จะได้ชัดๆจ้ะ แต่งหน้าง่ายๆ สไตล์แม่บ้านจ้า โอเค จะขอทาสี อ่อนๆก่อนนะคะ ทาสีอ่อนๆก่อนนะคะ ทาตรงขา ทาตรง ตาบน ก็จะออกสี เนื้อเนื้อ วันนี้จะไม่แต่งอะไรมากมายนะ จะทำแบบธรรมดาธรรมดา แต่ว่า จะเน้นสีจ้า จะเน้นสีนะคะ แล้วนะคะ เอ๊ะหรือไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ซื้อดินสอ ลบเส้นจากที่วาดตะกี้นี้ โอเค นี่ก่อนจ้ะ โอเคหนีบครั้งหนึ่งพอหนีบครั้งที่สองมันจะหัก ตาโตขึ้นมาแล้วนะคะ ยังจ้า เดี๋ยวจะมา อ่า ทาขอบปากก่อนจ้า อันนี้จะไม่ทาสันจมูกนะคะ ปัดขอปัดสันจมูกนิดนึง ปัดสันจมูกนิดนึงจ้า ตามด้วยสี ใช้มือดีกว่า โอเคแล้วจ้ะ จมูกจะได้โตขึ้นนะคะ <laughs> ปัดแก้มก่อนจ้า วันนี้ปัดแก้มสองสีนะคะ จะปัดสี สีนี้ สีนี้จ้ะ มองไม่เห็นหรอกมันออกสี สีโอรส ทีนี้ก็จะทับไป โอ้ย ไปสีชมพู เดี๋ยวจะไปถ่ายรูป ว่าที่กินข้าวก็สวยมากเลยนะคะ ก็จะไปกินข้าวที่โรงแรมนะคะ วันนี้นะคะ จะไปกินบุฟเฟ่โรงแรมจ้า บุฟเฟ่โรงแรมใกล้ๆบ้านโอเคแล้วจ้าทาลิปสติกก่อนนะคะ ลิปสีอะไรดี ลิปสีอะไรดี สีนี้ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะ สีนี้นะจะไปเป่าผมอีกทีจ้ะ จะไปเป่าผมนะคะสวยหรือยังคะ สวยหรือยังคะ สวยหรือยังคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า